เอาเขาเอาผมมาล่อโยมให้โยมมาทำบุญ
เอาเงินเข้าวัด
เอาเงินเข้าวัดนั่นแหละแล้วก็ไปแจกจ่ายกันทีเนี้ยประมาณเนี้ย แต่ทีนี้ผมไม่ได้ไปออกับเขาหรือว่าผมไม่ได้ไปตามเขาไม่ได้แบบไปล่อโยมอย่างนั้น ผมพูดง่ายคือผมก็ปฏิบัติภาวนาเนี่ยแหละครับหาที่สงบใจเนี่ยแหละครับ ครับ และทีนี้ไปมาผมสงสัยไปขัดกับเขาไปแย้งกับเขาขัดนี่หมายถึงว่าไม่ไปออกับเขาไปเอาใจเขาอะ ไม่ไปตามแผนเขา นั่นแหละ ครับ พอไม่ไปตามแผนเขาเขาก็เลยกลั่นแกล้งรวมหัวแกล้งเลยเอาแบบให้อับอายไปเลยกลางพรรษา ผมก็เลยคิดว่าผมก็กะมาหาหลวงตาอยู่แล้วแล้วผมว่าคงจะมีแต่หลวงตาครับ ที่จะพึ่งได้นะตอนนี้ เพราะไปที่อื่นผมว่าคงจะพึ่งไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากลางพรรษา
ก็จะกระบูจักว่า
และอย่างผมรู้จักเขานำ
ที่ไปที่มาไปที่มาเนาะ
ผมก็กะว่าถ้าออกพรรษาผมก็จะมาหาหลวงตาแล้วถ้าหลวงตาธุดงค์ผมก็จะให้หลวงตาฝึก แล้วก็จะออกธุดงค์เองถ้าพอมีความรู้แล้ว
ว่าที่เหลือทาง ว่าที่ไหนว่าที่เหลือ ว่าที่เหลือเราไปคออยู่น้ำ เบิ่งคะแนน นี่จะบ่มีมองไปเนาะ เนาะ มีมองไป
โอ้ บ่มีแล้วก็ถึงมาหาเพื่อนเป็นที่พึ่งสุดท้าย
นาน แต่ที่เพื่อจะรับเนาะ
ถ้าไปที่อื่นเขาก็คงบ่รับกลางพรรษาอย่างนี้แล้ว
เราบูจักสาเหตุปลายทางเนาะ ไปทางอื่นเขาก็รับบูจักสาเหตุ
แม่นไปที่อื่นเขาก็บ่รับก็มีแต่หลวงตาคิดว่าหลวงตาเพิ่น
เขาเชื่อทางก็ตายมา
มันเว้ายากเนาะ <laughs> เว้ายากเลยเออ ครับ
อยู่คืนนี้ก็นอนไปกันจะว่ากันอีกมือเลย
ครับเว้ายากครับ ครับพักได้อยู่แต่ว่า ถ้าไปมาอย่างน้อยต้องมีโยมมาส่งสักคนหนึ่งหรือมีคนที่รู้จักเนาะ เฮาก็บ่แม่นว่าอคติอย่างนั้น
มีใบสุทธิไหมเนี่ย
ผมมีบัตรประชาชนครับ
ไม่ใช่ต้องมีใบสุทธิ
อ๋อใบสุทธิผมยังบ่ได้เฮ็ดครับยังบ่ได้ทำ
ไม่ใช่ต้องเป็นพระต้องมีเณรก็ยังมี
ครับผมยังไม่
เขามาเอ็ด
ได้ทำครับผมยังไม่มีโอกาสได้ทำ
อ๋อ ต้องมีหลักฐาน
ครับ
ไปธุดงค์ก็เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์ต้องถามก่อนว่าใบสุทธิมาแล้วก็บัตรประชาชนมา
ครับ
แจ้งความจำนงก่อนว่า มีหลักฐานพร้อมบทมาจากไหนใครเป็นอุปัชฌาย์ให้ใครเป็นกรรมวาจาจารย์เขาไม่อนุสาวนาจารย์อนุสาวนาจารย์
ครับ ครับ
ต้องถามว่าเราต้องดูหลักฐานซะก่อน ไปธุดงค์แต่ถ้าไม่พร้อมหลวงตาก็ไม่เดินด้วย
ครับ
ไปพูดถึงไปธุดงค์นี้ ไปถ้าว่ามีแต่บัตรประชาชนหลวงตา ไม่เดิน
คือผมออกมาก่อนออกจากอุปัชฌาย์มาก่อนแล้วผมไม่มีโอกาสได้ทำครับ
อันนี้หลวงตาคิดว่าถ้าตอนนี้หลวงตาคิดว่ายังรับไม่ได้อันนี้ต้องว่าหลักฐานยังไม่พอเนาะ
ครับ
ไปธุดงค์ก็เหมือนกันแต่ว่าต้องบวชจากใครนะใครเป็นอุปัชฌาย์สังกัดวัดไหน ในลักษณะนี้ มันพร้อมหมดทุกอย่าง รับบัตรประชาชนมีไหม อยู่ที่ไหนบ้าง
บัตรประชาชนมีครับ
แต่ว่าพูดถึง เนี่ยหลวงตาตรวจสอบพระที่ไปขอธุดงค์พระร่วมกับหลวงตาหลวงตาจะถามหลักการก่อน
ครับ
ครับ
ว่ามีบัตรประชาชนไหมมีบัตรสุทธิไหมมีหลวงตามาดูหลวงตาดูแล้วว่าสังกัดวัดไหนแล้วใครเป็นอุปัชฌาย์ใครเป็นกรรมวาจาจารย์ใครเป็นอนุสาวนาจารย์
ครับ
ไม่ต้องดูเรียบร้อยซะก่อนบางที มีเจ้าหน้าที่ว่า ไม่ใช่มีเจ้าหน้าที่นะบางทีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ครับ
ทางบ้านเมืองเนาะมาตรวจสอบว่าไอ้นั่นมาจากไหน ผมถามดูแล้วหลังจาก
ครับ ครับ ถ้าช่วงเดินธุดงค์จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตลอดครับผม
แต่ว่า ท่าน ถ้าว่าท่านว่าถูกต้องแล้วแต่ว่า
ครับผม
หลวงตาก็ว่าถูกแล้วแต่ ท่าน คนที่เขาติดตามมาบางทีเนาะ บางทีมีความผิดมา
ครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ เพราะว่าถ้าพ้นเสียไม่ใช่ดูเป็นภาพว่าเราพูดถึงผลเสีย ถ้ามันเสียมาแล้ว มาอาศัยเราคิดว่าสงสารเรารับไป
ครับ
เป็นทั้งสองอย่างเลยทั้งท่านและก็สงสารด้วย
ครับ
เรามีหลักฐานไม่พอ
ครับ
ถ้าท่านทำดีไม่เป็นไร ถ้าทำไม่ได้บางที มีความไม่เรียบร้อยมา
ครับ
ไป อะไรว่ามาอาศัยหลวงตาที่ว่ามีความสงสารนั่นแหละเก็บไว้แต่ทีนี้ภายหลังมันเกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมาอะไรว่าเสียทั้งสอง
ครับ
คือพระที่เดินที่ไปขอกับหลวงตา นั่งรถไปจากนครปฐม ตาหลวงตาค่ารถหลายบาท ไปภาคใต้ ตาถามว่าหลักฐานมีไหม ถามว่ามีบัตรประชาชน บัตรสุทธิมีไหม ไม่มีอ้าวท่านบวชกับใครใครเป็นอุปัชฌาย์ สังกัดวัดไหนใครเป็นกรรมวาจาจารย์ใครเป็นอนุสาวนาจารย์ของท่าน
ครับ
การไม่มีหลวงตาไม่รับ อันนี้ก็คิดว่าเหมือนกัน
ครับ
นะ ถ้าท่านไม่พร้อม ถ้ากลับไปว่าถ้าท่านมีหลักฐานพร้อมหลวงตา มาขออาศัยฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจ นี่หลวงตามีความเมตตาคนอยู่แล้ว พระไป อาจารย์จรัญ เคยเดินธุดงค์ด้วยกันหลวงตาก็เคยไปเดินร่วมกับท่านแต่ท่านมาขอเดิน
ครับ
หลวงตาก็ว่า ไปเดินกับอาจารย์จรัญแล้วอยู่กับอาจารย์จรัญอยู่กับอาจารย์ของเราแล้วทำไมไม่อยากมาเดินกับเราอีก หลวงตาก็คิดว่าอย่างนี้ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่ นราธิวาส
ครับ
ออกพรรษาแล้วมาขอเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงตา 4 หรือ 5 รูป เดินกับหลวงตา สี่ก็ห้าเนี่ยนะเนาะที่จะไปเดินรอบแรกสี่รูปหรือห้ารูป
ครับครับ ห้ารูปครับปู่
ห้ารูปเนาะ
ห้ารูปที่
ตอนแรกเนาะ
ขึ้นมาจากหาดใหญ่นะ
ที่มาจากนคร
ครับนครศรีธรรมราช
นะ จังหวัดนราธิวาส
ครับ ที่ท่านไปจำพรรษานราธิวาส
นั่นแหละมาเดิน10
ครับ
วันนั้นมาเดิน10 วัน
ครับ
แล้วก็เอ้าเป็นไร มีหลักฐานทองว่าเคยไปเดินธุดงค์ด้วยกัน
ครับ
รู้จักหน้าค่าตากันเนาะ
ครับผม
แล้วก็เอาเดินพอเดินแล้วท่านก็ถ่ายภาพมาถ่ายภาพส่งไปหาอาจารย์อาจารย์ว่ามันได้อย่างนั้นแหละ
ครับ
ได้อย่างนั้นแหละไปเดินกับหลวงตา
ครับ
ก็ดีใจเดิน แต่ว่าเดินแล้วก็บางคนก็แทบจะไม่ไหวเนาะ
ครับ
ขาแตกขาออก
วันสุดท้ายเกือบไม่ไหว
ภายหลังเกือบจะไม่รอด
ครับ
อาจารย์บอกว่ามันได้อย่างนั้นแหละมาพูดกับไอ้พระที่ไปเดินด้วย
ครับ
แล้วก็ อนุโมทนาบุญให้ท่าน อันนี้หลวงตาก็ยังรับไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้จะไปพักไหน
ก็
เอารถอะไรมา
ถ้าเอาจริงๆคือไม่มีครับผมดิ่งมาหาหลวงตาถ้าไปจากหลวงตาก็ไม่มีอีกเลยครับ
เอารถอะไรมา
รถสามล้อครับ
ตามล้อ
ครับเหมาเขามาครับ
เหมารถสามล้อมาปู่
เขาเลยเรา
เพิ่นเหมารถสามล้อมา
มองมาจากไหน
มาจากอุดรครับ
เหมารถมาแต่อุดรบ่ปู่
ถ้าหลุดจากหลวงตาก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ฮะ
นี่วันนี้จะพักอยู่นี่ก่อนเนาะ
ครับครับ
พักอยู่นี่ก่อนแล้วทีนี้แต่หลวงตาไม่ได้อยู่ตอนเช้า
ครับ
หลวงตาไปฉัน ตอนเช้าอยู่ที่สกลนครที่ 5 ครึ่งหลวงตาจะออกจากนี้
ครับ
พอ เห็น ลายมือแล้วก็ออกไป
ครับครับ
ถ้าถามผมขออนุญาตถามหลวงตาครับถ้าหลวงตาไม่รับผมแล้ว
ยุทธหลวงตาไม่สังกัดมหานิกาย ตอนแรกบวชเป็นธรรมยุทธ์อยู่กับท่านไม่ได้เลยลาสิกขาออกแล้วมาบวชเป็นมหานิกายไปพระแสนรูป
ครับ ครับ
ไปวัดธรรมกถึกบวชเป็น ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ตามหลังตามผมไปเนี่ย บวชใหม่ๆบวชมาใหม่ๆเป็นเนร ตาไล่หนีไป อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะไปอยู่ในถ้ำเลย คิดอยากจะปฏิบัติ
ส่งอยู่วัดยาวทำยาวเนาะเอารถไปส่งเลย
นอนที่ไหนมันก็ไม่ตาย หางตานี่
ไปเดิน
ทางถนนหนทางนี่
บ้านมันมีคนส่งเนาะ
ทางทุ่งไร่ทุ่งนาตานอนมาหมดแล้วป่าช้าไปธุดงค์ แล้วมาก็ไปบิณฑบาต
มันเป็นที่เรียกว่าอุ้ย
อันนี้ในเมืองทำไมเป็นไม่ไปเดินอยู่ในป่าอ้าวตาคิดว่ามันเดือดร้อนทำไม เรามาธุดงค์หลวงตาคิดอยู่นั่งสันข้าว ตาว่ามาธุดงค์เรามาบิณฑบาตได้ข้าวคิดอยู่ในใจแต่ไม่พูด ใจเราหนักแน่นอยู่แล้วว่าเราไม่สะทกสะท้าน เรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาใจทุกที่เพื่อนวันนี้เนาะ
ตาบอกว่า นั่งลงเดี๋ยวนี้ชี้หน้าเลย พูดกับพระมึงนั่งลง บอกให้นั่งลงนั่งลงถอดรองเท้าด้วย
ต้นหม้อของ
เป็นศาสนาอะไรนับถือศาสนาอะไรศาสนาพุทธต้องเคารพกูบอก นั่งลงถอดรองเท้า มึงจะ
สั่งให้ถอดรองเท้าเลยนะ
มาถามหลวงตาทำไมเราอะไรจะ ถามเรื่องอะไรเอาถามบัตรประชาชนหลวงตาก็ให้บัตรฐานความสึกให้ดู
ครับ เราต้องมีนี่แหละคือเราไปตรงไหนเวลาเขาถามมาเราต้องมีเอกสารให้ครบ
ทำไมสุทธิหลวงตาก็มีพร้อม
อ้าวคือเราออกจากอุปัชฌาย์มาแล้วยังไม่ได้ทำ
เห็นไหม
ครับ
มันอยู่ทำไมอยู่ทางนี้อยู่คนเดียว อ้าวมันเดือดร้อนอะไร พระบวชมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้ไปอยู่ในวัด โน่น หลวงปู่หลวงตาท่านบอกว่าหลวงปู่เขาโน่น นางอดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้คือเบื่อต่อคำสอนขี้เกียจทำตาม
เสือสี่ตัว
สองเป็นคนขี้เกียจปากเกียจท้ออดทนต่อความอยากไม่ได้สาม เพลิดเพลินในกามคุณทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสี่รักผู้หญิง ระวังเสือสี่ตัวนี้ ธุดงค์ก็เหมือนกันเตือนตัวเองอยู่ตลอด ทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้คือเบื่อต่อคำสอนขี้เกียจทำตาม สองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องทนต่อความอยากไม่ได้สามเพลิดเพลินในกามคุณคือระยะทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสี่รักผู้หญิง ระวังเสือสี่ตัวนี้ บอกตัวเอง